สวัสดีตอนเช้าจ้า โอ้ มันยังไม่รับสายตา วันนี้เราจะไปทำบุญที่ ร้านไทยกาแฟคาราโอเกะกันเนาะ ก็ไปทำบุญปีใหม่ร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยเนาะ ถึงในเมืองแล้วจ้า ดูซะ ดู เช้าเช้าอย่างนี้ไฟยังสวยอยู่เลยเนาะ เปิดหน้ากากก่อน <sighs> วันนี้เอาน้องออกมา ตากลม <laughs> น้องมาอยู่ได้นานแล้ว แต่ว่าน้องยังไม่ได้ออกนอกเลย อันนี้พี่สาวมาจากลิมเบิร์ก กำลังจะไปกดตังค์ทำบุญ <laughs> ดูสภาพ ว้าว สวยสวยสวย
ทำอะไร
อันนี้เราก็ได้มาเตรียมของก่อนนะคะ
ชะอมทำอะไรหรือจะลวกจิ้มน้ำพริกหรือไงหรือไง ชะอมมาทำอะไรทำแบบไหน
สวัสดีค่ะพี่ดา
ทอดไข่เออรูดเลยรูดเลย
รูดเลย
รูดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มองไม่หน้าไม่ชัด รู้ไหมว่าไข่
ไม่เปิดไฟ
เปิดไฟก็เลยไม่รู้ไง
อันนี้กำลังเตรียมอาหารกันอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูในครัวกันเนาะ อันนี้ครัวกำลังวุ่นเลย นี่ทำอะไรคะเนี่ย
ข้าวมันไก่ค่ะ
ได้บุญเยอะเลยเนาะ ได้ทั้งมันทั้งข้าวทั้งไก่เลย อันนี้เจ้าภาพก็คือนู่น อ้าว อันนี้มันเป็นน้ำนะ เดี๋ยวมันรั่ว นี่คือนักบุญทั้งหลาย นี่ก็บรรยากาศที่ยังไม่ได้เริ่มแต่ว่า
วุ้นสลิมค่ะ
อันนี้ล่ะ
แล้วเป็นสลิม
โอ้วันนี้เหรอคะมีทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนวุ้นค่
แล้ว ไม่ได้สามกีบนะสลิมนะ
ไม่ใช่สามกีบแต่เป็นสลิมใช่ไหม
ะ
เป็นสลิม
วุ้น วุ้นกะทิวุ้น
อันนี้แม่ค้าขายกับข้าว
ขายขนมหวานด้วยค่ะ
ขายขนมแล้วเหรอ
ขนมหวานด้วยกับข้าวด้วย
ไปกินด้วยอ๋อกับข้าวด้วย นี่ไม่เคยแก่
แล้ว
อันนี้ไม่เคยสาวตลอดกาล
โอ้อันนี้เหรอ3,000 ปีนะคะ
สาวตลอดกาล
2,000 ปี2,000 ปี
เอาไม่เอาสามละ
70แล้วค่ะ
อ๋อ
อายุนะคะ
ดูสิยังสวยขนาดนี้70
อายุนะคะ70แล้วค่ะ
โอเค นี่ก็จะเป็นบาร์ด้านใน
น้ำเอาน้ำ
นะคะ
เหล้าอยู่ตรงนู้นแล้ว
เหล้านี่ไงต้องใส่แล้วใช่ไหม
อันนี้น้ำแดง
อ่ะ
เหล้าอยู่นู้น
อันนี้เป็นของหวาน ไปนั่งเลยพี่ไปนั่ง หวานจ้า อันนี้ก็กับข้าว คนช่วยเยอะแยะไปหมด
เออก็มันมานั่งข้างหน้าเลย เราอยากนั่งพิงตรงนี้ ไม่ได้เอาแว่นมาแต่ตรงนี้เออดีมีไฟสว่างเข้าท่า
ใช่ไหม
สีก็วัยรุ่นดี กิฟลิ่งด้วย
พิธีกำลังเริ่มแล้วนะคะ
ย้ายมือมาตรงนี้ แล้วส่งก็ ทำหา
ต่อไปตั้งใจบูชาพระนะที่จะว่านำ
ตั้งใจดู
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
กาเรนะ
พุทธัง
พุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สการเรนะ
ธัมมัง
ธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สการเรนะ
สังฆัง
สังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัม
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ต่อไปรับศีลนะว่ามะยังพันเตบอก
มะยังพันเต วิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห
อันนี้เราเริ่มถวาย เขาเรียกถวายพระตาหารเหรอ ถวาย <laughs> พระถวายพระตาหารแล้วจ้า ถวายฮะ พระตาหารเพลเหรอ ถวายเพล ถวายเพลนะ ลุกลุก โย
เอกสารสุดท้ายของ
ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
ดีเลย
ติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุ สัพพะทา ทุกขะโรคะ ภะยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินาสะ ทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธิเต
ไม่เห็นไม่เห็น
ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวาน ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ
ตา
ทั้งหมดนั่นแหละ
ต่อเอาต่อเอาจับโต๊ะได้เนาะ หรือต่อกัน
ต้มยำต้มยำไม่ต้องเอาช้อนก็ได้
จับโต๊ะได้ไม่เป็นไร
กล้องค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
สาธุ เรื่องมาสิ ลุกไม่ขึ้น
สวัสดีค่ะพี่ใจ
สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ นับซองกันอยู่นะจ๊ะนี้ยะนี้ action cam today GoPro is Glenn
อันนี้เพิ่งมา อธิษฐานเมื่ออธิษฐานกันเสร็จ
today
นั่นแหละอธิษฐานก็วางเลย
อันนี้ก็กำลัง เงินทำบุญกันนะคะ ก็กำลังนับ
ไม่ต้องใส่แล้วกำลังใส่
ไม่ต้องแล้วไม่เดี๋ยวเขาต้องแกะออกมาใส่ สาธ
อืมุ นะคะนี่ก็ นักทำบุญทั้งหลายอันนี้หน้าสลอนเลยนี่
หลอนอัดเลย
นี่ทางนู้นทางนู้นหน้าสลอน
ทางนี้ก็หลอน
เดี๋ยวนี้ทางนี้ก็หลอนเนี่ยทางนี้ก็หลอนอะไรสันนะ
ทางนี้ยิ่งหลอนเนี่ย พออันนี้แหมหน้าสลอนเหมือนกันเลย
ทางนี้หลอนเลยฮะ
ใจพูดเนี่ย
ครบหมดแล้วเนาะ เอาละครอีกนิดหนึ่งค่ะ เอาละครอีกสักหนึ่ง
ละครอีกรอบนึง ละครอีกรอบ สังฆทานเยอะเลยละคร
Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ รวยรวยทุกท่านนะ
รางวัลที่หนึ่งนะ จ้า รถจอดที่ไหนเนี่ย จอด parking นี้ป่ะ เพราะว่าเดี๋ยววนรถลงมาแล้วของต้องเอาหมดอ่ะ เพราะว่าหลวงอามารถไฟ ท่านมารถไฟ อ๋อ ของท่าน เอาไปวัดก็ลงหมด อ๋อ ค่ะ เอาไปแจกที่วัดเลย ไม่ต้อง
เดี๋ยวได้ไปเทใส่ขวด
ก็ตอนนี้ก็เริ่มกินข้าวแล้ว หิว หิว นี่ เราหิว หิวไหม เป็นไง มีความสุขไหมทำบุญ
อร่อยจ้า
อร่อย
อร่อย
กินกันใหญ่เลย อะไร ของ
ไปเติมอีก
แล้วทำไมไม่เอาจานมาด้วย แม่มึงอะ กินกันสองคนเหงาเลยนะ ไม่เหงา ไม่มีคนแย่ง ตอนนี้ก็ได้เสร็จแล้วทำบุญปีใหม่ที่ร้านอาหาร แล้วดูตอนมานะเราไม่มีอะไรมาใช่ไหมแต่ขากลับจ้า
รับอะไรดีคะ
รับอะไรเด้อ
กล่องละ5 บาทค่ะ5 บาทค่ะ
ดู
มีครบทุกอย่างน้ำพริกกะปิ
มีขนมหวานมี
ไอ้แน่น้ำพริกมาปะ
น้ำพริกอะไร พี่เป็นคนหิ้วอ่ะ
พี่เอามา
นี่ของแนนเอาของหวานที่พี่ให้พี่สั่ง
อันนี้ผัดเผ็ดปลาหมึกน้ำพริกกะปิขนมจีนน้ำยารับอะไรดีคะ
ใส่ดีๆดูดินี่ค่ะ ของไทย คนไทยคือกินได้ทั้งอาทิตย์ แต่แกไปผ่าแล้วไงแกไม่มีเวลาทำกับข้าว โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะก็จะกลับบ้านแล้วแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยเนาะแนนดิก on tour นะคะ
แล้วแกก็ไปตัดต่อ
ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะบ๊ายบาย